คุณจะทำยังไงเมื่อรู้ว่าสถาบันสงเคราะห์เด็กและเยาวชนเก่าแก่ที่มีชื่อว่า Casapier de ลิสบอนซึ่งทำหน้าที่ดูแลผู้เยาว์มาตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบแปด สิ่งที่เด็กๆของสถาบันนี้เจอคือที่เขาต้องผ่านมา นั้นยากที่จะอธิบายเป็นคำพูดได้ ในสถาบันเด็กของรัฐ Casapier ในลิสบอน เด็กๆ ถูกล่วงละเมิดทางเพศเป็นเวลาหลายปี เหยื่อหลายคนเป็นคนหูหนวก พิการทางร่างกาย หรือมาจากครอบครัวยากจน เขาเป็นเด็กที่แทบไม่สามารถป้องกันตัวเองได้ แต่สิ่งที่น่าตกใจคือผู้กระทำผิดทั้งนักการเมือง นักการทูต แพทย์ และแม้แต่พิธีกรทีวีชื่อดัง เรื่องอื้อฉาวนี้สั่นสะเทือนทั้งประเทศโปรตุเกส การพิจารณาคดีเริ่มขึ้นในปี สองพัน และกินเวลาเกือบ หก ปี มีการสืบพยานมากกว่า เก้าร้อย คน เป็นหนึ่งในคดียาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์ตุลาการโปรตุเกส เมื่อวันที่ สาม กันยายน สองพันสิบ จำเลย หก คนถูกตัดสินจำคุกสูงสุดถึง สิบแปด ปี คดี Casapier แสดงให้เห็นว่ากรณีอย่างเกาะเอปสตีนไม่ใช่เรื่องโดดเดี่ยวในหมู่ผู้มีอำนาจ ติดตามนะคะ เพื่อดูเรื่องอาชญากรรมจริงเพิ่มเติมในเรื่องเล่าของช่องนี้เลย